3 ข้อผิดพลาดที่ควรระวังในการทำ checklist Resume เมื่อส่งแข่งขัน management trainee หลายคนมาถามพี่ลักว่าบางโครงการ management trainee ไม่ถูกเรียกเข้าไป process ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าเวลาเราส่ง Resume ไปแข่งขันโครงการ management trainee มันมีจุดบางจุดที่ต้องระวัง 3 ข้อนี้คนพลาดกันเยอะมากที่สุดที่ทำให้เขาไม่ถูกเรียกเข้าไป process แม้กระทั่งการสอบรอบ Online Assessment ได้แก่อะไรบ้างพี่ลัก1ค่ะสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดมากๆคือการศึกษาของเราไม่ได้ใส่ปีที่จบ ซึ่งเวลาที่เราไม่ใส่ปีจบเขาไม่สามารถเขาหรือนับได้ว่าตัวเราเองเนี่ยจบมาปีไหนหรือห่างไกลแค่ไหนแล้ว เพราะ Management Trainee จะรับเรามากๆ คือเป็นเด็กจบใหม่กำลังอยู่ปี 4 หรือจบมาไม่เกิน 0-3 ปี และถ้าเกินกว่านั้นก็ยังมีโอกาสถ้าคุณอายุยังไม่เกิน 30 ปี เพราะแม่จะบอกว่าอย่างแรกในนั้นคุณต้องใส่ว่าคุณจบมาปีการศึกษาที่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขายึดจากปีจบ 2 ค่ะ ข้อผิดพลาดที่ 2 ที่หลายคนไม่ได้ใส่เข้าไปหรือทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน ความเข้าใจผิดในการคัดเลือก ซึ่งมันคือสิ่งไหนพี่ลัก experience แล้วก็ activity หลายคนเข้าใจส่วนนี้ผิดพลาดใส่หัวข้อ experience แต่ข้างในกลับเป็นกิจกรรมหรือสิ่งที่เราเคยทำตอนอยู่มหาลัยแปลว่าอะไร มันไม่ใช่ประสบการณ์ในที่นี้ experience เขาหมายถึงประสบการณ์ในการทำงาน หากเรายังไม่เคยทำงานเป็นเด็กจบใหม่ ให้เราเปลี่ยน keyword นั้นเป็นอย่างอื่น เช่นเป็นคำว่า activity หรือเป็นการที่ใช้คำอื่นที่มันกำลังบ่งบอกสิ่งที่เรากำลังต้องการสะท้อนให้เขาเห็นในเนื้อหา เพราะฉะนั้นส่วนมากถ้าใครที่เคยไป intern ก็แค่ระบุลงไปให้ชัดเจนว่านี่คือ intern แล้วใส่ในหมวด experience ได้ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญพี่ลักเพราะเวลาที่เขามาดูพวกเราเวลาพวกเราใส่ไปเยอะๆหลายคนเข้าใจผิดพลาดว่าพี่ลักหนูต้องใส่กิจกรรม activity ไปเยอะใช่ไหม พอเราเข้าใจแบบนั้นค่ะ ตรง experience ประสบการณ์ทำงานเราใส่ไปเต็มหน้ากระดาษเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือยิ่งถ้าความผิดพลาดนี้ไปต่อข้อ 3 คือการไม่ใส่ไทม์ไลน์กรรมการคนที่คัดเลือกหรือ HR เขาจะยิ่งใส่ไทม์เขาจะยิ่งหาพวกเราไม่เจอว่าตกลงเราจบมานานแค่ไหนทำไมประสบการณ์เราเยอะมากๆ เพราะแม่จะบอกว่าทางที่เป็นฝั่ง HR มีคนสมัครกับเขาเป็นพันๆเป็นหมื่นคน เขาใช้วิธีการกวาดตาดูอย่างเร็วเพื่อดู Resume ของเรา เพราะฉะนั้นระวังข้อนี้ ความผิดพลาดนี้เมื่อไปต่อข้อ 3 คืออะไรพี่ลักลืมใส่ไทม์ไลน์การที่เราไม่ใส่ไทม์ไลน์ว่ากิจกรรมนี้ประสบการณ์นี้คุณทำไปเมื่อไหร่ ยิ่งไม่ใส่ตั้งแต่ตอนแรกปีจบจบมาปีไหน กรรมการจะพิจารณาได้ยากมากๆเผื่อๆบางคนอายุ 30-40 ซึ่งอันนี้มันเกินถือว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ Resume ที่หา timeline match กันเจอได้ยาก เขาก็เลยไม่เรียกพวกเราเข้าไป เพราะมีผู้สมัครหลายพันคน เขาจะไม่โทรมาหาเราด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเวลาเราแข่งขันคัดเลือก management trainee Resume คุณต้องทำให้เขาตัดสินใจเลือกเราได้ง่าย คุณต้องทำทุกอย่างให้โฟกให้ตัวการทำงานของเขามันง่ายลง กรรมการกวาดตาดูแค่ปราดเดียว เขาต้องเห็นว่าคุณจบการศึกษามีปริญญาหนึ่งใบ จบปีไหน ขอให้บอกขอให้พูด ในส่วน experience ประสบการณ์ทำงานใส่ให้ชัดเจนค่ะว่าคุณเคยทำที่ไหน เป็นการ intern หรือเป็นการทำงาน ถ้าดีไม่ต้องใส่ไปเยอะ เพราะว่าอะไร management trainee ไม่ได้ต้องการคนมีประสบการณ์ ไม่มีเลยหรือมีก็ไม่ควรจะเกิน 2-3 ที่เพราะถ้าคุณมีมากกว่านี้คุณจะกลายเป็น jumper เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ชอบ jumper เช่นเดียวกันเพราะไม่ได้จะบอกว่าเวลาไปนะใส่ให้ชัดเจนว่าประสบการณ์อะไรที่เราเคยทำหากเป็นเด็กจบใหม่ให้เราใส่ไปเลยว่าเราเพิ่งจบใหม่เราเคยทำ intern ที่ไหนและให้ใส่ activity ข้างล่าง ถ้ากลัว Resume จะว่างจะ blank ให้ใส่ activity กิจกรรมที่เราเคยทำตอนอยู่มหาลัย หรือบางคนก็อาจจะใส่เป็นหมวดหัวข้อ reward หรือว่าการที่ไปแข่งขันชนะเลิศอะไรที่โดดเด่นก็ได้ เพราะบางคนไปแข่ง hackathon ไปแข่ง competition case มาถูกป่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้จะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เราสามารถลงไปในตัวโปรไฟล์ได้อยู่ ในขณะที่สุดท้ายไทม์ไลน์ห้ามลืมเด็ดขาดไทม์ไลน์ที่ดีคุณไม่ควรเอาไปอยู่กับหัวข้อ คุณควรแยกไทม์ไลน์ไว้ขวามือให้ชัดเจน เพื่อกรรมการจะได้กวาดตาดูได้ง่ายลง เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่มันเป็นความผิดพลาดที่หลายคนไม่ได้ใส่แล้วเวลากรรมการดูแยกอายุคุณไม่ออกแยกประสบการณ์ทำงานคุณไม่ออก เพราะฉะนั้นเขาจะตีค่าแบบเหมารวมคือคนคนนี้อาจจะอายุเกิน 30 แล้วก็ได้ เพราะประสบการณ์ที่เราใส่ไปมันเยอะมากๆ แต่ใดๆ ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องแนะนำว่าคุณช่วยเปลี่ยนหัวข้อด้วย ว่ามันคือ activity มันคือ reward หรือมันกำลังเป็นเรื่องของการทำงาน เพราะบางทีจริง ๆ กรรมการเขาอะเวลาเขาเห็นบางทีเขาแยกไม่ออกว่า นี่คุณกำลังเป็นเด็กจบใหม่ หรือจบมาแล้วแต่ว่าคือขาดจากการไปทำงานไม่ได้ทำงาน gap year มา 2-3 ปีเขาไม่รู้เลยนะ เพราะคุณไม่ใส่ไทม์ไลน์เขาแยกไม่ออกเพราะฉะนั้นเมื่อแยกไม่ออกกรรมการน้อยคนมากๆที่จะโทรมาหาพวกเราส่วนใหญ่แล้วเขาเลือกที่จะเพิกเฉย แล้ววางใบสมัครนั้นลง เพราะมี peer การแข่งขันมีคนสมัครมาหลายพันคน เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นคนที่จะผ่านรอบโปรไฟล์ให้ได้ง่ายให้คิดอย่างหนึ่งว่าทำยังไงดีนะกรรมการถึงจะอ่านโปรไฟล์ของเรา แล้วเข้าใจรู้จักเราได้ง่าย เห็นแค่ภาพตัดสินได้เลย เห็นแค่ในส่วนข้อมูลแค่หนึ่งหน้ากระดาษเขาสามารถตัดสินเลือกเราเข้าไปเลย ซึ่งใจความสำคัญง่ายๆ กติกาคือคุณต้องเป็นเด็กจบใหม่ จบมาไม่เกิน0-3 ปีถ้าดีนะ หรือถ้ามากกว่านั้นก็คงไม่เกิน 4 ปี และอายุต้องไม่เกิน 30 แปลว่าใน Resume ต้องสามารถให้เขาเห็นสิ่งเหล่านั้นได้ 2 ค่ะประสบการณ์ทำงานใส่ตรง work experience ถือว่าเรามีหรือไม่มีให้มันชัดเจน ในขณะที่ถ้าดีกว่านั้นก็คือว่าไทม์ไลน์ที่ใส่จะต้องระบุให้เขาสามารถไล่เรียงไทม์ไลน์ sequence ได้ง่ายไทม์ไลน์ที่ดีคือไทม์ไลน์ที่ไล่จากปีปัจจุบันลงไปหาอดีต แต่ตอนสัมภาษณ์ทำต่างกันนะ ตอนสัมภาษณ์การแนะนำตัวการไปสัมภาษณ์ คุณต้องไล่ไทม์ไลน์นะจากอดีตมาหาปัจจุบันเขาจะได้เห็นว่า journey ชีวิตคุณไปเจออะไรมาบ้าง นี่คือสิ่งที่สวนทางกัน เพราะไม่ได้จะบอกเวลาไปเลือกใช้ให้ดี ใครจะปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทยปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์